ครับก็ขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวสิงคานสุขุสุขคนครับผมขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาเบิ่งไฟคือเก่าคือเดิมของบ่าวสิงคานเนาะ บั้งไฟอยู่ในฐานเนี่ยเป็นยันประเทศไทยครับพี่น้อง เป็นทีมงานยันประเทศไทยครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวสิงคานครับผมเมื่อยันประเทศไทยมื้อนี้สิทำสถิติได้บ่ครับพี่น้อง สิได้คะแนนหลายปานใดเนาะเฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวสิงคานครับผม ทีมงานยันประเทศไทยครับพี่น้องที่อยู่ในฐานตอนนี้กำลังมัดตกแต่งบั้งไฟครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวสิงคานครับผมมื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาทุ่งเศรษฐีครับพี่น้องตำบลหนองอึ่งเนาะ อำเภอราศีสไลด์ครับพี่น้อง จังหวัดศรีสะเกษของเฮาเนาะเฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวสิงคานครับผม ตอนนี้ที่อยู่ในฐานนั่นเป็นยันประเทศไทยครับพี่น้องเป็นทีมงานยันประเทศไทยเฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวสิงคานครับผมว่ายันประเทศไทยมื้อนี้
ก่อสร้างถนนคอนกรีตอยู่
สิทำสถิติได้บ่ครับพี่น้อง
ต้องหลีกเลี่ยงไว้ครับ
จะได้หลายมาได้ครับพี่น้องเขากับเบิ้งในกันเรื่อยๆกับเบาเสกันครับผม
ออกทางบ้าน หน้าบ้านของผู้
จวดจาดครับพี่น้องครับ
ออกด้านนั้นนะครับเพราะว่าด้านนี้เป็น
สายจวดเนาะ ครับผม
ก่อสร้างนะครับ เดี๋ยวไปรถอ่านข้อมูลกันนะ
เป็น
เออยังเหมือนเดิม
มันทำไอ้ไม่มันคือไอ้สะดุดแค่ป๋าเป็นเมืองไม่ไอ้กะทิแน่นะครับ ตัวสำคัญในบางบุญ จะต้องจะแทนบ่ได้นะครับบอกว่าชัดเจน
สี่สิบเจ็ดสิบพี่น้องราคาเนาะสี่สิบเจ็ดสิบครับพี่น้องมาเบิ้งในกันครับ เป็นทีมงานยันประเทศไทยพี่น้องที่อยู่ในฐานเนาะพร้อมที่จูแล้วครับ ก็มาเบิ้งในกันเรื่อยๆกับเบาสิงคานครับผม สี่สิบเจ็ดสิบครับพี่น้องราคาเพิ่นเนาะ ภาษาหมองไฟเพิ่นว่าครับพี่น้องครับก็มาเบิ่งในกันกับเบาสิงคานครับผมพร้อมที่จูแล้วครับพี่น้อง จวดๆครับ เบิ่งในกันเรื่อยๆพี่น้องเอ้านี่ใกล้สิแล้วละ เย็นเย็นมื้อนี้แดดร้อนอีหลีครับพี่น้อง ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย วันนี้บ่าวสิงคานมาอยู่หน้าฐานเนาะพี่น้องขายสนามบั้งไฟครับพี่น้องครับ ยันประเทศไทย เป็นทีมงานยันประเทศไทยพี่น้อง เอาเบิ่งในกันเรื่อยๆครับบ่าวสิงคานครับผมยันประเทศไทยมื้อนี้จะขึ้นได้สูงปานใดครับพี่น้อง
สามสิบเจ็ดสิบพัน
เสียที่บอกเราจะเขาถามหาเสียที่บอกเรา
ทำสถิติได้บ่มื้อนี้ เอาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวสิงคานครับผม
สามสิบเจ็ดสิบ
สามสิบเจ็ดสิบนะครับยันประเทศไทย
ยันประเทศไทย
ยันประเทศไทยนะครับ
ยันประเทศไทย
เจ๊เลย
ครับ สมควรแล้วแก่เวลา ขออนุญาตให้ท่านเด้อ ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำเวลาได้หลาย ขอทีมงานจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ลำดาบ
ตึงตึงแล้ว
ลำดาบลำดาบ เรียบร้อยครับพี่น้อง ลำดาบครับ ยันประเทศไทยทำดีที่สุดแล้วครับ
เอาใจช่วยบังต่อไปพลาดแล้วพลาดเลย
ลำดาบครับพี่น้อง สองร้อยพอดียันประเทศไทย